คุณลุงโทนี่ตัดสินใจกลับไทย เรียกได้ว่ากระแสข่าวคุณลุงโทนี่หรืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรประกาศจะกลับประเทศไทยก็สร้างความฮือฮาให้กับคนในประเทศเป็นอย่างมากมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการที่จะกลับมาในครั้งนี้ลุงโทนี่ได้ให้สัมภาษณ์ไทยรัฐว่าตัดสินใจกลับแน่นอนแต่ยังไม่ได้ดูฤกษ์ดูยามผมถือว่าเรื่องอะไรก็เล็กหมดหัวใจเราใหญ่กว่าไม่สนใจอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดผมเสี่ยงตายในชีวิตมาเยอะแล้วคุกเป็นเรื่องเล็กจะผิดเข้าคุกก็เอาอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นอะไรเกิดได้หมดเอาอย่างไรก็บอกมาไม่มีปัญหา ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ดอท คอม